ไปต่อกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะคุณผู้ชมคะมีการคุมเข้มนะคะออกตรวจประเมินโรงฆ่าสัตว์ค่ะในเรื่องของการต่ออายุใบอนุญาตนะคะประกอบกิจการฆ่าสัตว์ตามพระราชบัญญัติ ครอบคลุมการฆ่าสัตว์นะคะเพื่อจำหน่ายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ นายสหวิทย์นะคะอภิชัยวิสรุตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้รับมอบหมายจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ลงพื้นที่ออกตรวจประเมินโรงฆ่าสัตว์ค่ะเพื่อต่ออายุใบอนุญาตประกอบกิจการฆ่าสัตว์พร้อมด้วยคณะกรรมการพิจารณาแผนงานประกอบกิจการฆ่าสัตว์ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะโดยมีหลากหลายหน่วยงานค่ะที่ลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์จังหวัดอุตรดิตถ์ผู้แทนสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดผู้แทนสำนักงานอุตสาหกรรมผู้แทนสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองผู้แทนสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดแล้วก็ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะก็ลงพื้นที่ไปที่โรงฆ่าสัตว์รวมไปถึงผู้แทนของหอการค้าจังหวัดก็ร่วมลงพื้นที่ด้วยนะคะที่เทศบาลจริมอำเภอท่าป่าเพื่อที่จะตรวจดูโครงสร้างอาคารโรงฆ่าสัตว์ค่ะแล้วก็โครงสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกการบำรุงรักษาสภาพผลวิเคราะห์คุณภาพของน้ำและแผนงานประกอบกิจการฆ่าสัตว์ค่ะ
ครับทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับท่านก็ได้เน้นย้ำครับให้ผู้ประกอบกิจการโรงฆ่าสัตว์ให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาดสุขอนามัยและกลิ่นนะครับให้ถูกต้องตามกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อเสนอความเห็นเกี่ยวกับคำขอต่ออนุญาตใบอนุญาตประกอบกิจการฆ่าสัตว์และผลการตรวจสอบแก่ผู้อนุญาตเพื่อพิจารณาต่อไปกันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการให้ความสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ในพื้นที่เพราะว่าโรงฆ่าสัตว์เนี่ยบางทีเนี่ยมันกระทบกับ
อืม
ชุมชนรอบข้างทั้งในเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นต่างๆและคุณภาพด้วยส่งตรงถึงผู้บริโภคก็ต้องมีความสะอาดนะครับปราศจากโรคภัยต่างๆด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม